วันนี้มีข่าวดีมาบอกทุกคนค่ะ ที่เชื่อว่าผู้หญิงหลาย ๆ คนหรือว่าแทบจะทั้งนั้นเลยนะ จะมีปัญหาในเรื่องของท้องน้อยเขาเรียกว่าพุงหมาน้อยค่ะ วันนี้แทบมีโกโก้ตัวใหม่ ซึ่งเป็นเอสชัวร์โกโก้ตัวนี้มันคือโกโก้ที่มีส่วนผสมหลักๆ เลยเนี่ยสารสกัดของส้มซัตสึมะ ส้มซัตสึมะ คือตัวนี้มันเด่นเรื่องอะไร มันเด่นในเรื่องของการที่จะละลายไขมันในช่วงหน้าท้องของของเราคุณผู้หญิงนั่นเอง มันมีผลการวิจัยที่เกิดขึ้นนะคะ กับส้มตัวนี้เป็นส้มของญี่ปุ่นนะคะ ว่าคนที่ทานไปประมาณ สิบสอง สัปดาห์ ตัวส้มนะ ทานไปเรื่อยๆ สิบสอง สัปดาห์เนี่ย เวลาเขาวัดรอบเอวอะรอบเอวลดลงแบบหลายนิ้วเลย เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะ เราไม่ต้องทานส้มเป็นกิโลกิโลแล้ว มันอยู่ในโกโก้ค่ะ เอสชัวร์โกโก้อร่อยด้วย ไม่มีน้ำตาลไม่มีคอเลสเตอรอลนะคะ แล้วก็มีสารสกัดจากส้มซัตสึมะอยู่ในนี้ด้วย นี่ ไม่ต้องกังวลเรื่องหน้าท้องหรือว่าพุงหมาน้อยแล้วนะคะ อืม อร่อยมากเลย